สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ช่วงโปรไม่มีกั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยจอยจอยขับช้าๆหน่อย
พี่จูนนี่จะบอกว่าจอยไม่ได้ขับเร็วเลยนะดูที่มาตรวัดสิแค่20
ฮะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะโทษทีสงสัยเมื่อคืนนี้พี่ดู
จริง
Fast and Furious แบบว่าอินไปหน่อย นี่จอยแต่จะว่าไปรถ Mitsubishi Mirage ใหม่คันนี้ถือว่าสปอร์ตมาก ๆ เลยนะ ด้วยมาตรวัดการขับขี่แบบ Semi High Contrast ที่เรืองแสงตลอดเวลา หน้าจอยังแสดงผลแบบข้อมูลหลากหลายมาก ๆ อีกด้วยอ่ะ
ที่สำคัญนะยังตกแต่งแบบ piano black นะคะพี่จูนพร้อมเบาะสีดำที่ทำให้สปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยการเย็บด้วยด้ายสีเงินพี่จูน
โอ้ย จริง ว่า
นี่ก็จะใกล้วันแม่แล้วอะเอางี้ไหมจอยพาแม่ไปกินบุฟเฟ่ต์ดีกว่า
เฮ้ยความคิดดี พี่มีบุฟเฟ่อยู่ร้านหนึ่งพอดีเลยเขามีโปรโมชั่นวันแม่อยู่ด้วยอ่ะรอช้าทำไมสิคะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยใช่ไหม Let's go
Let's go
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงโปรไม่มีกั๊กซึ่งวันนี้ขอบอกว่าห้ามพลาดเลย เพราะห้องอาหารวันนี้เขามีโปรต้อนรับวันแม่มาบอกกันด้วย จะเป็นอะไรนั้นตามพี่เอนจอยกับพี่จูนไปกันเลย
และตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะอยู่หน้าโรงแรม Intercontinental Bangkok นะคะถนนเพลินจิตนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของห้องอาหารเอสเปรสโซ่ค่ะ เป็น dry บุฟเฟ่นานาชาติจะเอนจอย
โหพี่จูนจริงเหรอ
ใช
งั้น่ จะรออะไรล่ะคะเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ไป
ห้องอาหารเอสเปรสโซ่ตั้งอยู่ชั้น M โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลกรุงเทพ ถ้าขับรถมาก็ให้ใช้เส้นทางถนนพระราม1ตรงไปทางถนนเพลินจิต ผ่านสี่แยกเอราวัณให้ชิดซ้าย จะเห็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลกรุงเทพอยู่ติดกับห้างเกสรพลาซ่า แต่ถ้าใครเบื่อรถติดก็ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีชิดลมก็จะเห็นโรงแรมแล้วล่ะค่ะ ห้องอาหารเอสเปรสโซ่บุฟเฟ่นานาชาติ เริ่มจากลาย cool cut ซึ่งเขามีอาหารให้เราเลือกมากมาย ทั้งแฮม ผักสลัดต่างๆ และลายที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ต้องเป็นลายซีฟู้ดที่เขามีทั้งขาปูอลาสก้า กุ้ง lobster oyster กุ้งแม่น้ำ มีให้เราเลือกมาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ถัดมาก็จะเป็นลายอาหารญี่ปุ่น ที่เขามีเชฟมาทำซาชิมิและซูชิให้เราทานกันแบบสดๆ สำหรับอาหารย่างเขาก็มีให้เราเลือกทั้งแฮมและเนื้อวากิว อาหารจีนเขาก็มีทั้งติ่มซำ เป็ดย่าง หมูกรอบ ขอบอกว่ามากมายจริงๆ ปิดท้ายด้วยลายอาหารหวานนานาชาติขนาดพอดีคำที่ให้เลือกสรรได้ตามใจชอบ แค่พูดก็น้ำลายสอแล้วค่ะ และในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2559 ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่าย 3 ทางห้องอาหารเอสเปรสโซ่เขามีโปรโมชั่นพิเศษ ในราคาท่านละ 1,999 บาท คุณแม่ทุกท่านรับเครื่องดื่มพิเศษเป็นของขวัญเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในห้องอาหารเอสเปรสโซ่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูอาหารให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันดีกว่านะคะข้างหน้าจุดตรงนี้นะคะจะเป็นฟัวกรากับ
ได้เลยค่ะ
berry compote นะคะ ส่วนนี้จะเป็นขาแกะค่ะ ราดซอสโรสแมรี่ ส่วนนี้จะเป็นหมูแดงนะคะ เป็ดปักกิ่งแล้วก็มีไก่ค่ะ นี่จะเป็นซาซิมินะคะ ส่วนนี้จะเป็นข้าวหมกไก่เบอรานี่ค่ะ ปลาซีบาราดซอสไวน์ขาว
และส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปลาแซลมอนราดซอสเนยค่ะ
ค่ะ
ปูผัดพริกนะคะ ยังไม่หมดนะคะยังมีที่เด่นๆเลยนี่เป็นซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ
จะมีหอยนางรมฟินเนอร์แคร์นะคะ แล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แล้วก็ปูอลาสก้าค่ะยังมีติ่มซำนี่เลย
โอเค โอ
ที่นี่เชฟเขาจะทำเองกับมือสดๆเลย
้ ที่เห็นข้างหน้าเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นไลน์บุฟเฟ่ต์นานาชาติ มีแบบ100 เมนูเลยอะเยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้
เราอยากชิมแล้วใช่ค่ะพี่จูน
พร้อมลุยแล้ว โอเคค่ะ มาเริ่มจากติ่มซำก่อนเลยค่ะ Enjoy อู้ใหญ่มากๆ
มา ได้
จิ้มไปเลย อันนี้อะไรนะแซลมอนกับ
ปลาแซลมอนราดซอสเนยค่ะพี่จูน
อร่อยมาก หอมมันเนยมากๆเลยค่ะ แล้วแซลมอนคือดี อันนี้คือปลาซีบานะคะ ราดซอสไวน์ขาว
ซอสไวน์ขาวหอมแล้วก็มัน
หอม มาเมนูซีฟู้ดกันบ้าง
ได้เลย
พี่เริ่มจากของโปรดพี่เลยนะหอยกินิแค่ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ Enjoy จะบอกว่าปูอลาสก้าแบบเนื้อแน่นมาก มันมีความหนึบหนับของเนื้อปูนะคะ แล้วกินเข้ากับน้ำจิ้มพี่รู้สึกว่ามันแบบมัน balance กันคือน้ำจิ้มแบบที่ Enjoy บอกคือมันไม่ได้เผ็ดเกินไป แล้วต่อไปค่ะเป็นฟัวกรากับ
มา
berry compote นะคะ เบอร์รี่จะอยู่ข้างบน
ฟัวกราก็คือมีความหวานอยู่แล้วใช่ไหม ได้กลิ่นหอมของแบร์รี่แล้วก็การ grill ของฟัวกรา
คือจะบอกว่าฟัวกราที่นี่แบบเขามันมาก บอกแบบที่ Enjoy บอกคือมันมีการ grill จนหอมอะค่ะแล้วบวกกับซอส
ใช่ค่ะ
berry compote เข้าไป
มันตัดรสกัน
มันมีความหวานความเปรี้ยวอยู่นิดนึงอะเนาะมันโอเคแบบอร่อยมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปนะคะจะเป็น
เนื้อแกะ
เนื้อแกะราดซอสโรสแมรี่นะคะ เนื้อไก่ที่นี่เราไม่ได้กลิ่นคาวเลยค่ะ ด้วยความที่มันหอมของตัวซอสโรสแมรี่ด้วย
เครื่องเทศ
มันก็เลยทำให้ตัดกันได้ดี
จอยจะลองชิมปูผัดพริกดูค่ะ
โอ้งับเลยลูกอุ้ย
อุ้ย
ตบท้ายด้วยของหวานเอนจอยจะกินอะไรก่อน
ของหวา น มังกะลองค่ะมังกะลองอ่ะ
ช็อกโกแลตใช่ไหมฉันรู้ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ว้าว
ทีละอย่างลูก
นี่ คุณผู้ชมเห็นแล้วอิ่มแล้วก็คุ้มแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับวันแม่นะคะ ที่นี่เขาจะมีฟินิแคร์กับแซลมอนบาร์นะคะมอบให้กับ้คุณแม่ทุกท่านเลยค่ะ
โอ ปีนี้พี่บอกเลยว่าพี่เป็นลูกที่ดีนะคะ จะต้องพาคุณแม่มาทานที่นี่แหละค่ะแต่ว่าก่อนที่จะถึงช่วงวันแม่เนี่ย
นี่
เห็นพวกเรากินดีอยู่ดีแบบนี้
ค่ะ
หน้าตามีความสุขแบบนี้ เป็นไงคะแก้มออกกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ <laughs>
แต่เรามีโปรเด็ดมาแจกคุณผู้ชมค่ะ แต่กติกาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
กติกาก็ง่ายมากค่ะ แค่แชร์ภาพห้องอาหารเอสเปรสโซ่ของโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลกรุงเทพ จาก Facebook รายการลิ้นติดโปร เราก็มีบัตรทานอาหารฟรี1ใบสำหรับ 2 ท่านมอบให้ทันที อย่าลืมเปิดเป็น public ด้วยนะคะ ทางรายการจะประกาศผลใน Facebook ของรายการ แชร์กันเยอะๆนะคะ